สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เรามาดูการพรวนดินใส่ปุ๋ยผักนะคะหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปที่เราปลูกนะคะ ตอนวันอาทิตย์ที่แล้วนะคะ วันนี้เรามาพรวนดินแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกค่ะบำรุงกันหน่อย นี่หนึ่งอาทิตย์ผ่านไปต้นผักเราก็จะโตประมาณนี้ค่ะ สวยแล้
ใส่ช้ากว่านี้มันจะใบชนกันใส่ไม่ได้
ว เราต้องใส่ตั้งแต่อายุประมาณเท่านี้นะคะหนึ่งอาทิตย์ เพราะว่าถ้าโตกว่านี้ใบชนกัน ถ้าเราพรวนดินใบผักของเราก็จะกรอบแตกหักไม่สวยนะคะ นี่ค่ะ พรวนดินเสร็จแล้วก็ใส่ปุ๋ยค่ะตามร่องค่ะนะคะ นี่แปลงนี้คือใส่ปุ๋ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ อายุได้หนึ่งอาทิตย์นะคะ ตอนเราลงดินเริ่มสวยแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะพรวนก่อนนะคะ พรวนดินก่อน ดินของเราก็จะประมาณนี้เลย นี่ พรวนซุยเป็นสีดำนะคะ ดินนี้เราจะปรุงดินเองนะคะ เราจะใช้ดิน แกบดิบแกบดำ ใบไม้แห้งแล้วก็เปลือกไข่นะคะ แล้วก็นี่ค่ะที่สำคัญก็คือทุกครั้งที่เราพรวนดินเราก็จะใส่ปุ๋ยคอกลงไป ก็จะเป็นอาหารชั้นดีที่จะสะสมอยู่ในดินของเราตลอดเลยนะคะ จะทำให้ผักของเราโตเร็วนะคะ
ใส่ปุ๋ยเคมี
เราไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีใดๆเลยนะคะ ผักของเราก็จะโตเร็วเลยนะคะ เพราะว่าดินดีอาหารดีนะคะ น้ำก็จะมีตลอดแบบนี้นะคะ นี่ระบบน้ำของเราถึงว่าหน้าร้อนเราก็ปลูกได้ เพราะว่าเราใช้ระบบน้ำสปริงเกอร์ แล้วก็อัตโนมัตินะคะ ในหนึ่งวันเราจะรดประมาณสี่ครั้งค่ะ เว้นกันทีละสองชั่วโมงนะคะ แล้วข้างบนเราก็นี่ค่ะ มีผ้าใบกลางแล้วก็มีสแลนช่วยนะคะ ถ้าตรงไหนแดด
ปีนี้ รอบนี้มีศัตรูเพิ่มรู้สึกนก
ถ้าตรงไหนแดดจะจัดนะคะ เราก็จะใช้สแลนในกลางเพิ่มนะคะ แล้วเราเพิ่มมาอีกหนึ่งอย่างก็คือตาข่ายนะคะ ตาข่ายแบบนี้ค่ะ
ก่อนหน้านี้แปลงนี้หายไปเลยนะ
นี่ ตาข่ายแบบนี้ค่ะ เพราะว่านกกระจอกนะคะ มาจิกใบต้นผักสลัดของเรา เราก็เลยล้อมตาข่ายไว้เลยนะคะ ล้อมรอบสวนนะคะ มองไกลๆอาจจะไม่เห็นแต่มองถ้าถ้าเรามองใกล้ๆจะเห็นนะคะ นี่เราล้อมแปลงผักเราไว้เลย แต่ก่อนเราไม่ได้ล้อมนะคะ นกกระจอกจะมาจิกผักของเราฝั่งทางนู้น แบบว่าจิกจนเกือบจะหมดเลยนะคะ ต้นต้นหนึ่งก็คือจิกจิกจิกลงไปจนเหลือแต่โคน รอบนี้เราก็เลยใช้ตาข่ายล้อมรอบป้องกันไว้ก่อนเลย และป้องกันได้อีกอย่างหนึ่งก็คือป้องกันแมวนะคะ แมวจะขึ้นมาคุ้ยดิน เพื่อจะมาทำธุระส่วนตัวของแมว จะทำให้ต้นผักของเราหักเสียหายนะคะ ก็เลยล้อมหนึ่งได้สองอย่างได้ประโยชน์สองอย่างค่ะ
ดีครับเข้ามาข้างในครับรถครับ
ได้นกแล้วก็ได้แมวด้วย ป้องกันนกป้องกันแมวนะคะ นี่ค่ะ ใส่ปุ๋ยคอกก็ใส่บางๆนะคะ นี่นะคะ ทุกๆแปลงนะคะ ที่เราปลูกเราก็จะพรวนดินแล้วก็ใส่ปุ๋ยอย่างนี้นะคะ จะเป็นการกำจัดศัตรูพืชนี่ค่ะ อย่างเช่นนี่หญ้านะคะ
อืมกำจัดหญ้าให้ด้วย
ถ้าเราพรวนดินหญ้าก็จะ กลบลงไปอยู่ใต้ดิน เราก็ไม่ต้องถอนหญ้าให้ลำบากนะคะ หญ้าก็จะตายก่อนที่จะได้โตนะคะ
หน้าก็ไปชนกันแล้ว
นี่อาทิตย์นี้นะคะ หนึ่งอาทิตย์ผ่านไปต้นผักของเราก็โตประมาณนี้แล้ว ถ้าแปลงที่พรวนดินเสร็จยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยก็หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่นี่ก็จะเป็นกรีนคอร์สนะคะ เราจะปลูกกรีนคอร์สนี่สามแปลงเลยนะคะ เพราะว่าลูกค้าส่วนมากเวลามาสั่งซื้อก็จะสนใจแต่กรีนคอร์สนะคะ กรีนคอร์สสวนของเราจะกรอบหวานอร่อยเลยนะคะ หลักสำคัญก็คือ นี่ค่ะ น้ำ น้ำต้องไม่ขาดนะคะ ปลูกผักหน้าแล้งต้องมีน้ำ
ฤดูเปิดเทอม
น้ำสำคัญมาก เพราะว่าอากาศมันร้อน ทำให้ผักของเรา แห้งต่อสู้กับแดด เพราะฉะนั้นน้ำก็จะช่วยในการ เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผัก แล้วก็ไม่ทำให้ต้นแขะแกรนนะคะ แปลงนี้ แปลงนี้จะเป็น Green Oak Red Oak นะคะ แล้วก็ Butterhead ค่ะ ตัวนี้ต้นเล็กกว่าเพื่อนเพราะว่าเขาโตเร็วนะคะ เราก็เลย ปลูกทีหลังเพื่อน เพาะกล้าทีหลังเพื่อน เขาจะได้โตเท่ากับเพื่อนตอนที่ถึงอายุตัดนะคะ
ไม่แน่ใจว่ามันจะห่างกันเกินหรือเปล่า
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เราแค่ประดับ
นี่ค่ะ
คิดหมดแล้วไปหาก่อน
นี่แหละ ดูนกนะคะ นกตัวเล็กๆ ฝั่งนู้นมันแบบว่ามันจ้องจะบินเข้ามาในแปลงผักนะคะ
แต่ตัวเล็กเข้ามาได้นะหมดนั้น
เพราะว่าตะข่ายมันก็ไม่ได้ไม่ได้รูเล็กขนาดนั้น นกก็เลยแบบว่าชอบโดยโดยอากาศด้วยนะมั้งคะ อากาศมันข้างในมันจะเย็น เพราะว่าเรามีน้ำตลอด ครับ ลูกชายเรียกทำไมครับ ไม่ต้องมุดค่ะลูก มุดทำไม จะโชว์อะไรก็ไม่รู้ค่ะ ว่ายังไงครับ
เอ้าปุ๋ยคอกเราหมดเหรอ
นี่แหละค่ะ พอพรวนดินใส่ปุ๋ยเสร็จก็ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะรดน้ำเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ หนึ่งอาทิตย์ผ่านไป ต้นผักก็จะโตแล้ว อ๋อ คนนี้จะมาฉีดน้ำให้อ่ะฉีดเลยค่ะ
คอกหมดอ่ะ ปุ๋ยคอกหมด
นี่นะคะ ถ้าใส่เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เหมือนผักเราโตขึ้นแบบว่าทันตาเลย โอ้ เปียกค่ะลูก ไป เดินไปค่ะ ให้ขอ ขอแม่เดินหน่อยค่ะ กินคอสนะคะ กินคอส รอบนี้เราก็จะปลูกกินคอสเหมือนเดิม เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างนอกโรงเรือนนะคะว่าข้างนอกเราปลูกผักอะไรหน้าแล้งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งข้างนอกโรงเรือนนะคะ เราออกมาแล้ว ตรงนู้นจะเป็นตะข่ายนะคะ ล้อมผักสลัดไว้นะคะ ข้างนอกของเราก็จะมีกระถางแรกก็จะเป็นปูเล่นะคะ ปูเล่นะคะ หรือว่าคะน้ากินใบ พอเราตัดยอดแรกออกไปนะคะ แขนงออกมาเต็มเลยค่ะ สวยมาก นี่เลยค่ะ ถ้ากินก็กินแบบนี้เลยนะคะ ก็จะตัดยอดแบบนี้ไปกินเลย เหมือนคะน้านะคะ แต่ว่าหนึ่งต้นจะมีหลายกิ่งมาก
ยกมือขึ้นไม่งั้นโดนยิง
แล้วก็จะมีชะอมไร้น้ำที่เราปลูกพอได้เก็บกินใส่ไข่เจียว <laughs> ก็มันนะคะ อันนี้มันหวานญี่ปุ่น มันญี่ปุ่นอะไรนะ มัน มันหวานญี่ปุ่นนั่นแหละถูกแล้ว
ชิ้นหนึ่ง
มันหวานญี่ปุ่น
ต้องใครเปิดน้ำ
เอาไม่ใช่พ่อเหรอเดินไปเปิด
เมื่อกี้อะเหรอไปเปิดตั้งแต่เช้าเหรอ
ไม่รู้ค่ะ ว่าไป <laughs> นี่ค่ะ แล้วก็จะเป็นผักแป้นนะคะ ผักแป้น ปลูกบนกระถางเหมือนเดิม จะมีเคลไดโนเสาร์นะคะ ตรงนี้ต้นเดียวก็กินไม่หมดเลยค่ะ สวยมากๆเลย ฝั่งนี้ก็จะมีผักกุ้ยช่ายค่ะ กุ้ยช่าย ผักแป้นนะคะ นี่คือขยายใหม่นะคะ เราปลูกแทนกะหล่ำปลีนะคะ แต่ก่อนเราจะปลูกกะหล่ำปลี
แม่ผมฉีดใส่ดอกได้ไหม
แต่ก่อนเราจะปลูกกะหล่ำปลีนะคะ
ได้ไหม
ทีนี้พอเราเก็บกะหล่ำปลีหมดแล้ว เราก็มาปลูกผักแป้นแทนค่ะ ปลูกผักแป้นนะคะ แทนกะหล่ำปลี ผักแป้นนี่คือจะอยู่ได้ ผักแป้นผักกุ้ยช่ายจะอยู่ได้ทุกฤดูกาลเลยนะคะ ไม่ว่าร้อนหนาวหน้าฝน ฝั่งนี้จะเป็นมะเขือพริกค่ะ ฝั่งข้างบนจะเป็นเคล เคลใบหยิกนะคะ จะเป็นเคลใบหยิก กระเพรา แล้วก็หอมแบ่งค่ะ ที่เราเพิ่งปลูกสดๆร้อนๆเมื่อคืนนี้นะคะ หอมแบ่ง นี่ค่ะ เราจะปลูกหอมแบ่งหน้าฝนหน้าร้อนนะคะ เพราะว่าต่อจากนี้ไปถ้าเป็นหน้าหน้าฝน หอมต้นหอมจะแพงมาก เราจะปลูกต้นหอมหอมแบ่งนี่แหละค่ะ ไว้เพื่อจำหน่ายในหน้าฝนนะคะ นี่แหละค่ะโซน
ฝนมาแล้ว
โซนหน้า โซนหน้าบ้านของเราก็จะประมาณนี้ค่ะ ปลูกผักใส่กระถางนะคะ
บ๊ายบายแม่แม่แม่หันก็มาหาผมหน่อยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ลูกชายนะคะก็จะเล่นน้ำ
ฝนตก
นี่ค่ะ โซนหน้าบ้านนะคะ หน้าแล้งก็จะมีดอกกุหลาบบ้าง แต่ว่าไม่ค่อยสวยนะคะ เพราะว่าแดด แดดแรงมาก ฝั่งนี้ก็จะเป็นพริกค่ะ ก็เป็นผักแป้น ผักกุ้ยช่ายนะคะ หลักๆ ก็เป็น อ่า พริกแล้วก็กระเพรานะคะ ใบแมงลักนะคะ นี่นะคะ เราก็จะปลูกประมาณนี้เลยค่ะ พริกก็เพิ่งปลูกแทนต้นกะหล่ำปลีนะคะ แต่ก่อน แต่ก่อนจะปลูกกะหล่ำปลีนะคะ พื้นที่ตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นต้นพริกนะคะ อันนี้คือพริกที่เราปลูกนะคะ เพิ่งปลูกนะคะ ได้ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ นี่ลูกออกมาแล้วค่ะ แต่ก่อนพื้นที่ตรงนี้เราจะปลูกกะหล่ำปลีนะคะ เต็มพื้นที่เลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นพริกแล้วก็มีต้นผักเสี้ยนบ้างเล็กน้อย มะเขือ หลักๆก็จะเป็นกุ้ยช่ายค่ะ ส่วนนู่นก็จะเป็นฝรั่งไส้แดงนะคะ ก็ได้เก็บอาทิตย์ละประมาณ สองถึงสาม โลค่ะ ต่อหนึ่งต้นนะคะ ฝั่งข้างในเริ่มรดน้ำแล้วค่ะ พรวนดินเสร็จแล้วก็ใส่ปุ๋ยเสร็จก็รดน้ำค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะว่ารดน้ำรดอย่างไร
อ๋อมือเดี๋ยวให้ปลาแล้วนะ
นี่ค่ะ พอนี่แล้วเราก็
ขนาด
มารดน้ำนะคะ ใส่ปุ๋ยคอกเสร็จแล้วก็รดน้ำ เคล็ดลับในการรดน้ำก็คือรดตามร่องนะคะ ไม่ได้รดให้โดน ต้น สลัดแบบเต็มๆจังๆนะคะ โดนเข้าไปในร่อง นี่ค่ะ รดตามร่องแบบนี้ค่ะ ให้ชุ่มชื้นเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเรารดโดนต้นมันจะทำให้ต้นผัก
อืม
หักล้มไม่สวยงามนะคะ
พรุ่งนี้ก็สเปรย์ได้แล้ว
นี่ อันนี้คือเราลดเพราะว่าเราใส่ปุ๋ยคอกเข้าไปนะคะ แต่ถ้าตามปกติเราใช้สเปรย์นะคะ ในการรดน้ำในแต่ละหนึ่งวัน หลายๆรอบเลยนะคะ หนึ่งวันเราใช้รดประมาณสี่รอบใช่ไหมคะ ห่างกัน
อ่าทุกสองชั่วโมง
สองชั่วโมงค่ะ
พรมๆให้ดินมันชุ่ม
ในการที่สปริงเกอร์หรือว่าสเปรย์รดนี้ก็จะเป็นแบบว่าไม่ได้รดให้ชุ่มนะคะ แต่ว่ารดให้แบบว่าพรมไว้ตลอดค่ะ
ทำไมผมใส่อันนั้นไม่ได้
ลูกชายก็ดูศึกษาดูงานนะคะ สงสัย นี่แหละค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็จะขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ วันนี้นะคะ หนึ่งอาทิตย์ครบรอบหนึ่งอาทิตย์ในการปลูกผักสลัดนะคะ ก็จะมาพรวนดินใส่ปุ๋ยคอกนะคะ แล้วตอนนี้ก็รดน้ำ ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราพามาดูกันใหม่นะคะ ว่า หนึ่งอาทิตย์ผ่านไปผักสลัดของเราจะ โตขนาดไหนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม
เดี๋ยวอย่าไปดึงครับมันจะขาด
ในคลิปต่อๆไปของช่องสาวผู้ไทยเมืองหนองสูงหน่อยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ